ณทางสามแพร่งเก่าแก่ที่ตัดผ่านทุ่งนาและป่าละเมาะ ในยามกลางวันอาจดูเงียบสงบและธรรมดา แต่เมื่อยามราตรีมาเยือนสถานที่แห่งนี้กลับกลายเป็นจุดที่ชาวบ้านต่างหวาดกลัวและหลีกเลี่ยงที่จะสัญจรผ่าน ว่ากันว่าใต้ต้นไทรใหญ่อายุหลายร้อยปีที่แผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมทางสามแพร่ง มักจะปรากฏหมาดำหน้าคน เล่าขานกันว่าหมาดำหน้าคนไม่ใช่สัตว์ธรรมดาแต่เป็นวิญญาณร้าย หรือปีศาจที่มีรูปร่างเป็นสุนัขดำขนาดใหญ่ ขนสีดำสนิทดั่งรัตติกาลแต่มีใบหน้าเหมือนมนุษย์ที่บิดเบี้ยวและน่ากลัว ดวงตาสีแดงก่ำราวกับเปลวเพลิงและมีเขี้ยวแหลมคมยาวเฟื้อย ว่ากันว่ามันจะปรากฏตัวเฉพาะในคืนเดือนมืด หรือในคืนที่มีพายุฝนคะนอง ต้นกำเนิดของหมาดำหน้าคนนั้นมีหลายตำนาน บ้างก็ว่าเป็นวิญญาณของคนที่เคยทำชั่วร้ายไว้มากเมื่อยังมีชีวิตอยู่ และถูกสาปให้กลายร่างเป็นสัตว์ร้ายเพื่อชดใช้กรรม บ้างก็ว่าเป็นสมุนของยมบาลที่ออกมาลาดตระเวนและนำดวงวิญญาณของผู้ที่ถึงฆาตไปยังปรโลก สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดเกี่ยวกับหมาดำหน้าคนคือ มันมักจะปรากฏตัวพร้อมกับเปลวไฟสีดำที่ลุกโชนอยู่ใต้ต้นไทรเปลวไฟนี้ไม่ได้ให้ความร้อนแต่กลับแผ่ไอเย็นเยือกออกมาและว่ากันว่าใครก็ตามที่ถูกเปลวไฟสีดำสัมผัส จะต้องเจ็บป่วยอย่างรุนแรงหรือถึงแก่ชีวิตในเวลาต่อมา เสียงหอนที่โหยหวนและน่าขนลุกมักจะดังมาจากใต้ต้นไทรในยามค่ำคืน ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นเสียงร้องของหมาดำหน้าคน ที่กำลังรอคอยเหยื่อผู้โชคร้ายที่จะผ่านมาทางสามแพร่งแห่งนี้ ลุงเพิ่มเป็นคนขับรถแท็กซี่ในหมู่บ้านคืนหนึ่งเขารับผู้โดยสารจากตัวเมืองเพื่อมาส่งยังหมู่บ้านโคกสลุง เมื่อขับมาถึงทางสามแพร่งในยามดึกสงัด ลุงเพิ่มก็รู้สึกถึงบรรยากาศที่เย็นเยียบและกดดันอย่างประหลาด แม้ว่าอากาศภายนอกจะไม่หนาวเย็น แต่ภายในรถกลับเย็นจนขนลุก ทันใดนั้นเองลุงเพิ่มก็เห็นแสงประหลาดลอดออกมาจากใต้ต้นไทร เมื่อมองเข้าไปใกล้ๆเขาก็ต้องตกใจเมื่อเห็นเปลวไฟสีดำลุกโชนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ และข้างๆเปลวไฟนั้นมีร่างของสุนัขดำขนาดใหญ่ยืนอยู่ แต่สิ่งที่ทำให้ลุงเพิ่มขวัญผวาจนแทบคลั่งคือ ใบหน้าของสุนัขตัวนั้นกลับเป็นใบหน้าของมนุษย์ที่บิดเบี้ยวและน่ากลัว ดวงตาสีแดงก่ำจ้องมองมาที่รถของลุงเพิ่มอย่างดุดัน ลุงเพิ่มเหยียบคันเร่งสุดชีวิตขับรถผ่านทางสามแพร่งไปอย่างรวดเร็ว โดยไม่กล้าที่จะมองกลับไปผู้โดยสารที่นั่งมาด้วยกันก็ตกใจกับท่าทีของลุงเพิ่ม แต่เมื่อลุงเพิ่มเล่าสิ่งที่เขาเห็น ผู้โดยสารก็หน้าซีดเผือดและเชื่อในสิ่งที่ลุงเพิ่มเล่า เพราะเขาเองก็เคยได้ยินเรื่องราวของหมาดำหน้าคนมาบ้าง หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นลุงเพิ่มก็ไม่กล้าที่จะขับรถผ่านทางสามแพร่งในยามค่ำคืนอีกเลย และเรื่องราวที่เขาได้เจอมาก็กลายเป็นที่เล่าขานในหมู่คนขับรถในหมู่บ้าน แต่หมาดำหน้าคนก็ยังคงปรากฏตัวอยู่ใต้ต้นไทรในคืนเดือนมืด หรือในคืนที่มีพายุฝนผู้ที่สัญจรผ่านทางสามแพร่งในยามวิกาลมักจะรู้สึกถึงความเย็นเยือกได้ยินเสียงหอนที่น่าขนลุกหรือเห็นเงาดำทะมึนเคลื่อนไหวอยู่ใต้ต้นไทร น้องนก เป็นนักเรียนหญิงที่ต้องเดินทางกลับบ้านผ่านทางสามแพร่งเป็นประจำ คืนหนึ่งในคืนที่ฝนตกหนักและลมพัดแรงขณะที่น้องนกกำลังปั่นจักรยานผ่านทางสามแพร่ง เธอก็รู้สึกเหมือนมีใครวิ่งตามหลังมา เมื่อหันกลับไปมองเธอก็เห็นร่างของสุนัขดำขนาดใหญ่กำลังวิ่งตามเธอมาอย่างรวดเร็ว น้องนกตกใจและพยายามปั่นจักรยานให้เร็วขึ้น แต่สุนัขดำก็ยังคงวิ่งตามเธอมาติดๆ เมื่อมองเข้าไปใกล้ๆน้องนกก็เห็นใบหน้าของสุนัขตัวนั้นกลับเป็นใบหน้าของมนุษย์ที่น่ากลัว ดวงตาสีแดงก่ำจ้องมองเธออย่างดุดัน น้องนกร้องกรีดด้วยความหวาดกลัว และเสียหลักล้มลงจากจักรยานสุนัขดำหน้าคนกระโจนเข้าใส่น้องนก น้องนกพยายามที่จะป้องกันตัวแต่ก็ไม่สามารถสู้แรงของมันได้ ทันใดนั้นเองก็มีเสียงสวดมนต์ดังมาจากทิศทางของวัดที่อยู่ไม่ไกลนัก แสงสีขาวนวลส่องสว่างออกมาจากวัด และสุนัขดำหน้าคนที่กำลังจะทำร้ายน้องนกก็ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่จะกลายร่างเป็นกลุ่มควันสีดำและหายไปในความมืด น้องนกได้รับการช่วยเหลือจากชาวบ้านที่ได้ยินเสียงร้องของเธอ พวกเขาเชื่อว่าน้องนกรอดพ้นจากอันตรายมาได้เพราะอานุภาพของพระรัตนตรัย หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นชาวบ้านต่างหวาดกลัวหมาดำหน้าคนมากยิ่งขึ้น และพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการสัญจรผ่านทางสามแพร่งในยามค่ำคืน ต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมดจากการสืบสวนและสอบถามผู้สูงอายุในหมู่บ้าน รวมถึงการทำพิธีตรวจสอบของหมอธรรม ทำให้ทราบถึงต้นเหตุที่แท้จริงของหมาดำหน้าคน ว่ากันว่าในสมัยโบราณต้นไทรใหญ่ที่ทางสามแพร่งแห่งนี้ เป็นที่สิงสถิตของพญาไทรรุกขเทวดาที่มีฤทธิเดชแต่ต่อมามี หมอสายดำที่มีอิทธิพลในแถบนั้นต้องการที่จะใช้พลังของพญาไทรเพื่อเสริมอำนาจของตน จึงได้ทำพิธี ผูกอาคม และกักขัง วิญญาณร้ายที่มีความอาฆาตแค้นสูงไว้ใต้ต้นไทร โดยใช้ร่างของสุนัขดำเป็นร่างทรง หรือพาหนะของวิญญาณร้ายตนนั้น ใบหน้ามนุษย์ที่น่ากลัวที่ปรากฏบนใบหน้าของสุนัขดำ แท้จริงแล้วคือ รูปลักษณ์ที่บิดเบี้ยวของวิญญาณร้ายที่ถูกกักขังไว้ ส่วนเปลวไฟสีดำที่ลุกโชนคือ พลังอำนาจมืดที่แผ่ออกมาจากวิญญาณร้ายตนนั้น เพื่อข่มขู่และทำร้ายผู้ที่เข้ามาใกล้ เสียงหอนที่โหยหวนคือ เสียงคร่ำครวญและความทรมานของวิญญาณร้ายที่ถูกกักขังไว้และพยายามที่จะหลุดพ้นจากพันธนาการ เหตุที่หมาดำหน้าคนปรากฏตัวเฉพาะในคืนเดือนมืด หรือในคืนที่มีพายุฝน อาจเป็นเพราะในคืนเหล่านั้น พลังของธรรมชาติจะอ่อนแอลงทำให้พลังอำนาจมืดของวิญญาณร้ายสามารถแสดงออกมาได้ชัดเจนยิ่งขึ้น อานุภาพของพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ สามารถขับไล่หมาดำหน้าคนได้ชั่วคราว แต่ตราบใดที่วิญญาณร้ายยังคงถูกกักขังอยู่ใต้ต้นไทร อาถรรพ์ของหมาดำหน้าคนก็จะยังคงอยู่ต่อไป ชาวบ้านต่างรู้ถึงต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมด แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเพื่อปลดปล่อยวิญญาณร้ายตนนั้น และทำลายอาถรรพ์ของหมาดำหน้าคนให้หมดสิ้น พวกเขาทำได้เพียงหลีกเลี่ยงการสัญจรผ่านทางสามแพร่งในยามค่ำคืน และหวังว่าสักวันหนึ่งจะมีผู้มีบุญญาบารมีมาช่วยเหลือพวกเขาให้พ้นจากความหวาดกลัวนี้